เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะครับ หลังจากเราไปหั่นหมูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเตรียมเครื่องครับ ก็มีพริกแกงเผ็ด แกงป่าก็ได้นะครับ ก็มีใบโหระพา พริกแดงซอย ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะติดไฟเลยครับ เราใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยพริกแกงครับ พริกแกงเผ็ด เดี๋ยวเราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกๆใส่ลงไปนิดนึง เพิ่มความหอม พริกแกงหอมนะครับ แล้วใส่หมูลงไปเลย ผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ หลังจากเราผัดหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสเลย ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ผงรสดี น้ำตาลลงไปตัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ผงชูรส ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนครับ แล้วเราใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกกับโหระพาใส่ลงไปเลย ถ้ามีพริกไทยอ่อนก็ใส่พริกไทยอ่อนได้นะครับ เพิ่มความเผ็ดความหอม อันนี้ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราปิดไฟนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ หมูสามชั้นผัดพริกแกงครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ